สบายดีดิตาซาเราไต่เดิมมื่อนี้ดิตากามีนัดกับหน้องซาร์เราทุกคนเพราะว่าอ่านัดกันไหว้วาจะไปจัดเครื่อ,องซอวยหนองรองคนเบิดหานมาอยู่ปักฉองเทุกคนมีต่กามาหอดห่านปึ๊บแต่ดิตาจะบอกทางเขาหานเลยเนาะจะอยู่ดัง,งเชิง,งของทางเขาตลาดปักซองเอาเดงนทางเบืองปลาแปดกเทุกคน กัญญางเขามาในหางปเิวัตจัดเครืองหัวไซแล้วนี่ก็คือสูตรทิฏฐิตาเอามาใสพุนจัดเห,หนห่เนี่ยไปสามสูตรในทุกคนกาจะมีปลา,าป่าอ,อ,อาอางทีมาจัดเครืองซอยเฮาเป็นยน่าเพียว่าอ๊บปุ่นแห้งเนาะคนไหนไม,มาจัดซอยแบบหลายๆคนมาซอยกันกอย่างัญญางมวมุ่งนี้เลย ติ๊ตตาเสือนีให้เป็นเลยเป็นเสือไซายเดีเเวยวที่ร่างทั้งไส์ก็แต่ว่าเอิอทรงค่าสารยังสินะแต่ออกแบบนะฮะเทุกคนจะมีเสือตัวน,นี้จะไต่แบบสผาสดเนยหน่อยเก็ดกันไม่มูน่นีเนาะแต่ว่าในการตัดเสือนะต้อง,องสงสัยเวลาประมาณเอ่อมือหนึ่งห้าโซกมือเราทีตัวเสือหา้ากรต้องตอกเลยว่ามาซอยนออหนกโซกมือเรียก้ยทุกคน โ okay. อเคเนาะทุกคนอาริสาจะขอจบคลิปเพียงคานี้เดอ้อขอบใจที่ติตามนะครับส้มลิตาเนาะคลิปหนาขอกันไหมเดอ้อายบายทุกคนจะได้กลับฝาเป็นกำลังใจให้เดอ้อ